สวัสดีค่ะทุกคน รีวิวก่อสร้างบ้านวันนี้พามาชมบ้านชั้นครึ่งเล่นระดับบ้านป่าตาล BP ยี่สิบเอ็ด ซึ่งส่งภาพมาจากทางเจ้าของบ้านจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ โดย BP ยี่สิบเอ็ด จะเป็นบ้านเล่นระดับ สาม ระดับขนาดเล็ก ที่มีจำนวน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และมีใต้ถุนที่สามารถจอดรถยนต์ได้ หนึ่ง คันค่ะ สำหรับจุดเด่นของบ้านหลังนี้ทางเจ้าของบ้านได้มีการนำไม้มาใช้ในงานตกแต่งและก่อสร้าง เช่นในส่วนของประตูหน้าต่าง งานผนังและงานฝ้าเพดาน ซึ่งทำออกมาได้อย่างลงตัวในโทนสีชมพูส้ม นอกจากนั้นยังได้มีการดัดแปลงยกพื้นความสูงของตัวบ้าน เพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์ในการเป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนได้อีกด้วยค่ะ ก็นับว่าเป็นบ้านอีกหลังที่มีความโดดเด่นทั้งการตกแต่งและการดัดแปลงการใช้ประโยชน์ ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้กันได้เลยค่ะ ทางบ้านป่าตาลต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้านทุกหลังที่ได้นำแบบบ้านไปก่อสร้าง และได้ส่งรูปเข้ามารีวิวค่ะ สำหรับท่านที่สนใจแบบบ้านสามารถติดต่อสอบถามตามที่ได้แจ้งไว้ท้ายคลิป และขอฝากติดตามการรีวิวบ้านหลังอื่น ซึ่งก่อสร้างทั่วประเทศได้ในโอกาสต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ